มาพี่น้อง อันนี้ฝีมือลูกสาวครับพี่น้อง เต็มกระทะเลยครับพี่น้อง ผัดมาม่าใส่ไข่ใส่ฮอทดอกครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับนี่ โอ้โห เต็มกระทะเลยพี่น้อง สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยครับ ยั่วๆ ยั่วๆ พี่น้องเอ้ย ยั่วๆ ครับพี่น้อง นะครับ สามพ่อลูกสิกินเบิดบ่น้อยเนาะ พี่น้องมาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากครับพี่น้อง ยั่วๆ พี่น้องเด้อ นี่เด้อ พี่น้อง แซ่บๆ ยั่วๆ แซ่บๆ ยั่วๆ ผัดมาม่าครับ ผัดมาม่า แต่ว่าถ่ายโดนบ่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเส้นอืดครับนี่ <laughs> ว่าสิถ่ายอันคลิปยาวจักหน่อย เส้นอืดมันสิกินบ่แซ่บครับพี่น้อง พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อครับ มาเด้อ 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 ผัดมาม่า ผัดมาม่า ว่าสิถ่ายจัก 3 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายหลายก็ย้านมันอืดครับ ย้านลูกสาว <laughs> หน้าบูดใส่ <laughs> ลูกสาวกับพี่แพรว พี่แพรว ลูกสาวฝาแฝดนี่แหละพี่น้อง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของผม แก้วตาดวงใจของผม ลูกสาวก็อายกล้องครับพี่น้อง บ่ค่อยกล้าออกกล้องนะ ลูกสาวก็ได้ ผมมักแต่ไส้กรอกนี่พี่น้อง แต่แซ่บพี่น้อง เอาอันส้อมจิ้มกิน ขึ้นมากินนะพี่น้อง โอ้ แต่แซ่บแต่นัวดีขนาดครับพี่น้อง ผัดมาม่าใส่ไข่สี่ฟองครับ ใส่ฮอทดอกประมาณ 10 แท่งมั้งพี่น้อง เกินแท่งบ่ฮึ 10 แท่งนะครับ เต็มกระทะเลยพี่น้อง เอ้ย กระทะบักใหญ่เลยครับนี่ กระทะบ่แม่นน้อยๆ เลยพี่น้อง กระทะบักใหญ่เลยครับนี่ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง เปิดหน้าต่างไปก็เห็นบ้านพี่บ้านน้องครับ เห็นต้นไม้ต้นไหล หน้าตา สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยครับนี่ เออ พี่น้องเอ้ย สุดครับ สุดๆ ครับ อันนี้ว่าสิถ่ายเอาอันมุมกว้าง แต่ว่ายังบ่ได้เมี้ยนเคาน์เตอร์ดีปานใดครับ ย้านพี่น้องว่ามันคือบ่เมี้ยนดีๆ แหน่ แต่ก็เมี้ยนดีแหละครับพี่น้อง ก็เห็นมันก็เฮ็ดทุกมื้อนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเมี้ยนไปครับ แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ได้เมี้ยนครับ ตั้งใจว่าสิบ่ถ่ายดอกพี่น้อง ลูกสาวว่าพ่อมากินนำหนูบ่ เลยเออ ถ่าย ถ่ายอวดพี่น้องจักหน่อย นี่ครับ ถ่ายแนวตั้งก็เห็นดีเห็นงามอยู่ดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าจะถ่ายแนวนอนมันก็เห็นเต็มครับพี่น้อง ไปพี่น้องมากินมาม่าผัดใส่ไข่ฮอทดอกนำกันนะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง แซ่บๆ ครับ ฝีมือลูกสาวครับ พี่แพรว พี่พราว พี่พราว พี่แพรวครับ ลูกสาวฝาแฝดครับพี่น้อง